คนกัมพูชาเตือนค่ะสาวไอดอลเขมรนะคะใส่ชุดโบราณต้องติดธงชาติกลัวไทยเนี่ยเคลมชุดซัมปอตค่ะก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมถึงคราวเขมรกลัวแล้วนะคะจากที่ผ่านมานี่นะเขมรเอาแต่เคลมชุดไทยของเราตลอดโดยเรื่องเนี่ยมันเริ่มเคลมมาได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะที่มันหนักข้อขึ้นทุกวันจากชุดนะคะเป็นวัฒนธรรมเป็นอาหารเป็นมวยไทยเป็นหลายๆอย่างที่พยายามจะเคลมเอาอย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่เป็นข่าวไปเนี่ยคือมีสมาชิกรายหนึ่งคุณผู้ชมไปโพสต์ในกลุ่มนะคะอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Official ซึ่งเป็นภาพของเหล่านางงามในประเทศกัมพูชานะพากันใส่ชุดไทยหลากหลายสีเลยนะคะพร้อมกับทำท่าทางเหมือนรำไทยในรายการของกัมพูชาแล้วก็มีการระบุข้อความบอกว่าอย่าได้อายก็เคลมกันให้เห็นไปเลยผู้เข้าประกวด Miss Grand Cambodia สองพันยี่สิบสี่ นะคะเข้าร่วมรายการ Tree Fun Channel Cambodian นะคะโปรโมทผู้เข้าประกวดโดยมีการสวมชุดไทยสบายเรียบนะคะถ้าจากผ้าตวดนะคะผ้าธรรมดาหรือว่าผ้าพิมพ์ลายหรือว่าสบายไม่มี detail งานปักออกสื่อค่ะซึ่งในชุดพวกนี้คุณผู้ชมแน่นอนว่าพาหุรัดบ้านเราเนี่ยแหละค่ะไม่ต้องสืบเลยชุดเช่าถ่ายในวัดอรุณยังจะสวยสักกว่านะคะยิ่งไม่ต้องพูดถึงการใส่ประกวดวิจิตรกว่านี้เยอะค่ะแต่ก็ไม่ใช่เขมรทุกคนคุณผู้ชมที่ชอบการเคลมชุดไทยนะคะเพราะว่ามีไอดอลสาวเขมรรุ่นใหม่นะไว้ใส่หน้าสวยเลยใส่ชุดซัมปอตของเขมรดั้งเดิมค่ะชุดซัมปอตนะคะคือชุดสมโภชค่ะที่รห้าเนี่ยทรงพระราชทานให้กษัตริย์กัมพูชาใช้ร่วมด้วยค่ะในฐานะประเทศราชที่พิเศษหน่อยถ้าจะพัฒนาชุดซัมปอตเนี่ยก็ดูได้จากชุดไทยรห้าได้เลยนะคะแล้วใส่เที่ยวในประเทศจีนเนี่ยแบบสดใสน่ารักเลยคุณผู้ชมพาเที่ยวทำคอนเทนต์ของตัวเองนะคะก็ต้องบอกว่าน่ารักนะคะที่ไม่สันดานเคลมแบบเขมรป่าที่ชอบมั่วซั่วคุณผู้ชมใส่ชุดยำรวมทุกยุคแล้วบอกว่าชุดเขมรโบราณนะคะโดยสาวน้อยคนนี้คุณผู้ชมโพสต์แคปชั่นวิดีโอของเธอนะแปลได้ประมาณว่าสวมเสื้อผ้าเขมรนะตลอดทั้งวันในประเทศจีนนั่นเองค่ะโดยในคลิปนี้คุณผู้ชมเริ่มแรกเลยเนี่ยคืออวดชุดซัมปอร์ตประจำชาติเขมรของตัวเองจริงๆมีการพาชมซื้อของกินปั่นจักรยานเดินเที่ยวแล้วทีเด็ดเลยนะคะคือมีชาวเน็ตเขมรค่ะเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปของสาวไอดอลเขมรคนนี้นะบอกว่าควรติดธงบนเสื้อนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะเพื่อนบ้านไหนก็ไม่น่าจะสืบนะคะเพราะว่าน่าจะรู้กันอยู่ก็ทำเอาชาวเน็ตไทยเนี่ยขบขันกันใหญ่เลยนะคุณผู้ชมในคอมเมนต์แล้วก็มีอีกคนนะที่เข้าไปชื่นชมเธอบอกว่าดีมากพี่สาวไม่มีใครโปรโมทได้เท่าเรานะคะก็จริงของเขาคุณผู้ชมเอาจริงๆแล้วเนี่ยเพราะชุดซัมปอร์ตเนี่ยถ้าเขมรไม่โปรโมทมันก็จะหายไปแล้วไม่มีใครจะโปรโมทชุดซัมปอร์ตและอย่ามัวเอาแต่เวลาเนี่ยไปโปรโมทชุดไทยนะไปโปรโมทชุดของตัวเองบ้างดีกว่านะอีกทั้งเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตไทยยังได้มีการตอบกลับชาวเขมรด้วยบอกว่าก็ไม่ต้องติดธงหรอกชุดของคุณเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วอีกอย่างเนี่ยคุณก็ไม่ได้ไปเลียนแบบใครอันนี้ก็ขอชื่นชมว่าคุณทำถูกต้องชุดของคุณเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของคุณไม่จำเป็นต้องติดธงเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปก๊อปปี้ใคร ขอชื่นชมนะที่คุณเอาเอกลักษณ์ของประเทศคุณออกมาให้เพื่อนบ้านหรือว่าชาวโลกได้เห็น เพราะว่าเอกลักษณ์ของคุณเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลอกเลียนแบบใครนะคะ ตอบแบบสุภาพชนเลยนะคะ แล้วชุดไทยเนี่ยมองจากไหนก็รู้ว่าเป็นชุดไทยค่ะ ชุดซัมปอร์ตเนี่ยใครไม่รู้จักเนี่ยถ้าหาข้อมูลก็จะรู้ว่าเป็นชุดซัมปอร์ต เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่ามาหาเคลมของชาวบ้านเขาเลยนะคะ ใส่ชุดของชาติตัวเองเถอะค่ะ